ดวงดาวช่วงพฤษภาคมนะคะในช่วงครึ่งหลังมีการเปลี่ยนแปลงนะไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ดาวการงานของชาวเมษโคจรย้ายนะคะแล้วก็ยังมีดาวรายเดือนที่ขยับด้วยส่งผลอย่างไรในภาพรวมกับชาวเมษไปอัปเดตกันได้ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้นะคะก็คือผู้ที่ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดช่วง 15 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ดวงชะตาโหราศาสตร์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังพฤษภาคมนะคะยังคงมีดาวเปลี่ยนแปลงนะคะโดยเริ่มจากดาวพุธนะที่โคจรย้ายวันที่ 17 นะคะดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินของชาวเมษนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะเป็นดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวมฤตยูนะคะซึ่งไปรวมกันอยู่หลายดวงในเรื่องเงินนะคะดังนั้นช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่เรื่องข่าวคราวของชาวเมษมีความคืบหน้าโดยเฉพาะเรื่องเงินเป็นการอยู่ร่วมกันนะคะระหว่างดาวอาทิตย์ก็คือเรื่องปุตตะนะก็คือการเงินการทองเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคเรื่องดวงได้นะช่วงนี้มีจังหวะหยิบจับรับเงินนะคะเงินทองที่ได้มาจากคนต่างวัยนะช่วงนี้ก็เป็นเหตุที่จะได้รับเงินเหมือนกันนอกจากนี้เป็นลักษณะเรื่องของการได้เงินจากการริเริ่มสิ่งใหม่ๆช่วงนี้นะคะอาจจะมีผลกำไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเป็นช่วงที่มีภารกิจเกี่ยวข้องกับเอกสารข้อมูลโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะไม่ว่าจะวิ่งเต้นต้องส่งเอกสารต่างๆหรือเป็นเชิงเรื่องของใช้เงินใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรหลานก็ได้นะเนื่องจากดาวหลายดวงช่วงนี้นะคะก็ไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับดาวมฤตยูนะก็คือการเวลาได้เงินก็ปุบปับฉับพลันเวลาจ่ายก็จ่ายปุบปับเหมือนกันแล้วก็มีเนื้อหาการจ่ายเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนได้เรื่องลูกๆหลานๆภาระส่งเสียนะคะ ใครกำลังรอข่าวการเงินนะคะเช่นรอคำตอบการพิจารณาบางอย่างผล บางอย่างที่รอคำตอบจากลูกค้านะก็เป็นความคืบหน้าเรื่องเงินเงินทองทองรายรับผลประโยชน์ในช่วงหลังวันที่ 17 ไปนะคะสำหรับในวันที่ 19 นะก็เป็นช่วงที่ดาวเสาร์ก็โคจรย้ายนะคะดาวเสาร์เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องงานของชาวเมษนะก็จะมีการย้ายภพเรือนเข้าสู่ภพวินาศนะคะโดยจากเดิมอยู่ในภพลาภะนะเมื่อย้ายเข้าสู่ภพวินาศความหมายก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะโดยดาวเสาร์ก็จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องทางไกลได้นะคะเรื่องราวการงานบางอย่างที่ทำเบื้องหลังนะหรือก่อเกิดการงานประเภททำส่วนตัวนะคะงานศึกษาค้นคว้าวิจัยหรืองานการมันก็จะเข้าสู่สภาวะการทุ่มเท ลงมือทำนะหรือโฟกัสเกิดขึ้นมากกว่าเก่านะเนื่องจากภพเรือนวินาศก็เป็นภพเรือนที่เรามักใช้เวลาหรือถูกพันธนาการไปกับเรื่องภารกิจหน้าที่ทางการงานนะคะ เป็นช่วง 2 ปีครึ่งนะคะที่ดาวเสาร์ก็จะส่งผลก็คืออยู่ในเรือนของดาวพฤหัสและดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องเพื่อเรื่องสังคมนะโดยดาวเสาร์ในเรือนพฤหัสนะคะก็มักส่งผลกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปต่างๆดังนั้นชาวเมษก็มีแนวโน้มนะคะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะเช่นหากทำงานร่วมกับพี่ๆน้องๆเกี่ยวข้องเครือญาตินะคะก็อาจจะมีจังหวะการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนื่องจาก คนในบ้านในครอบครัวนะคะก็วิวัฒนาการไปต่างๆนานาทำให้ เรื่องของการร่วมมือร่วมใจเชิงการงานหาเงินมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะเรื่องการถูกโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเชิงการงานก็เป็นได้นะออกจากสังคมเก่าๆไปสู่เรื่องราวใหม่ๆนะคะหรือว่า มักมีปัญหาเรื่องกลุ่มเรื่องทีมนะทำให้ชาวเมษนะคะเรื่องงานกลุ่มงานทีมงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆก็อาจจะเหนื่อยใจหน่อยนะเนื่องจากดาวเสาร์ก็เข้าสู่ภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะคะ เป็นความหมายเรื่องเดินทางได้ชาวเมษอาจจะมีลักษณะการ เดินทางบ่อยสัมพันธ์กับการงานนะคะดังนั้นก็จะเป็นจังหวะที่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะหรือไปไปมาๆระหว่างสถานที่ต่างๆเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงโดยดาวเสาร์ก็อยู่ไป2ปีครึ่งนะคะอย่างไรก็ตามดาวเสาร์เป็นดาวการงานของชาวเมษ และในปี 68 นะคะในช่วงเวลาที่เหลือนี้นะคะดาวเสาร์ก็จะมีการโคจรผิดปกติอีกก็คือถอยหลังเข้าสู่ภพลาภะในบางช่วงนะถือว่าเรื่องงานการของชาวเมษนะคะก็ยังมีโอกาสได้โชคลาภกับเรื่องเก่าๆเดิมๆในขณะเดียวกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะมีมาเยือนเป็นระยะนะคะ สำหรับในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายนะคะก็ไปเจอดาวศุกร์นะซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวรายเดือนนะคะเป็นความหมายเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเรื่องของคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาของชาวเมษนะเมื่อมาเจอดาวเสาร์ย้ายปุ๊บก็จะเจอกันในเชิงคู่ศัตรูทางโหราศาสตร์นะคะคู่ 6-7 นะเป็นคู่เส้นศัตรูนะคะดังนั้นในช่วง2สัปดาห์ของเดือนพฤษภาคมนะคะก่อนจะสิ้นเดือนนะชาวเมษต้องระวังเรื่องเงินเงินทองทองนะคะอาจเป็นไปได้เชิงเงินทองสูญหายนะคะก็เก็บข้าวของมีค่าให้ระมัดระวังนะคะเรื่องราวการถูกขัดขวางเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์มาจากเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมได้เรียกว่าอุปสรรคก็เกิดขึ้นจากเรื่องคนรอบตัวบางคนนะคะ เกิดเรื่องไม่คาดคิดนะทำให้เรื่องเงินเงินทองทองของชาวเมษก็มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะได้นะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดาวคู่ศัตรูไปอยู่ในเรือนวินาศนะคะความหลงลืมนะคะความไม่รอบคอบนะหรือแม้แต่เรื่องคิดเงินคิดทองต่างๆในเชิงค้าขายทั่วๆไปนะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังคิดอ่านให้รอบคอบนะเดี๋ยวจะขาดทุนได้ง่ายๆนะคะในช่วงครึ่งหลังพฤษภาคมนะคะ เป็นความหมายเชิงความรักความสัมพันธ์ได้นะช่วงนี้ใครที่คบหาอยู่สถานะไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าคบหาทางไกลนะอาจมีเหตุให้เจอกันน้อยลงในช่วงนั้นได้นะเนื่องจากดาวทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยราบรื่นเกี่ยวข้องกับความรักการคบหานะคะอย่างไรก็ตามนะคะดาวศุกร์โคจรรายเดือนนะก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆนะคะที่ดาวคู่ศัตรูมาเจอกันก็อาจจะส่งผลดังกล่าวได้นะคะสำหรับในช่วงท้ายเดือนนะคะ23พฤษภาคมดาวพระเกตโคจรเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะคะแล้วก็ไปอยู่คู่กับดาวอังคารดาวประจำตัวของชาวเมษดาวพระเกตในภพเรือนพันธุนะคะบ่งบอกเรื่องของการมีภารกิจนะโดยเฉพาะเกี่ยวข้องครอบครัวเครือญาตินะคะเกี่ยวข้องกับงานเชิงศาสนาได้นะไม่ว่าจะเป็น มีงานบุญงานบวชงานแต่งเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่อง ครอบครัวนะช่วงนี้จะเป็นได้ที่รับบทบาทภาระหนักขึ้นได้เนื่องจากคนในครัวเรือนไม่ว่างหรือว่าฝากฝังบางอย่างทำให้เรารับผิดชอบมากขึ้นได้นะคะเป็นจังหวะที่เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในบ้านในครัวเรือนนะบางทีเป็นเชิงเรื่องการจบวาระต่อสัญญานะคะบางอย่างก็เป็นเรื่องราวข้าวของเสียหายนะซึ่งชาวเมษนะคะก็มีดาวคู่ศัตรูส่วนหนึ่งอยู่ในภพวินาศอยู่แล้วดังนั้นช่วงนี้บางอย่างที่เราไม่คาดคิดก็มาเกิดเสียหายทำให้เราต้องใช้เงินซ่อมแซมได้นะคะสำหรับดาวพระเกตุก็กระตุ้นทั้งเรื่องดีนะคะเรื่องฉุกเฉินเร่งด่วนนะหรือบางทีก็เป็นเรื่องด่วนๆในบ้านในครัวเรือนนะคะอย่างไรก็ตามก็มีโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องเลขบ้านเลขรถนะคะเรื่องของสินทรัพย์ต่างๆได้ด้วยสำหรับเรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะชาวเมษยังคงมีดาวศุกร์นะซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกินแล้วก็ไปเจอคู่ศัตรูนะคะช่วงนี้ระวังเรื่อง กินอยู่นะคะบางทีก็จะไปเจออาหารสกปรกได้นะปวดท้องมวนท้องหรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบย่อยต่างๆรวมไปถึงใครที่เดินทางไปยังสถานที่แปลกๆระวังไปกินอาหารนะแล้วก็เป็นอาหารเป็นพิษปวดท้องต่างๆได้นะช่วงนี้ต้องระวังนะคะเป็นช่วงที่ราหูย้ายแล้วนะคะก็เข้าสู่ภพเรือนลาภะด้วยกำลังเสถียรเป็นเกษตรนะคะบางท่านก็จะพักผ่อนน้อยเนื่องจากทำงานดึกๆดื่นๆนะคะหรือทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลสวนทางสวนเวลาชาวบ้านนะก็จะเป็นไปได้ด้วยดีแต่ก็จะทำให้พักผ่อนน้อยนะคะรู้สึกนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มสำหรับดาวศุกร์กับดาวเสาร์นะคะ6-7 โคจรมาพบกันนะย้ายปุ๊บมาเจอคู่ศัตรูทันทีนะคะสำหรับดาวเสาร์เป็นเหมือนกันทั้ง12ราศีนะขึ้นอยู่กับว่าไปอยู่ในภพเรือนใดนะคะสำหรับชาวเมษนะก็ส่งผลดังกล่าวที่สรุปให้ฟังนะคะก็มีทั้งเรื่องดีนะคะเรื่องที่ให้ไว้เพื่อเตือนใจระมัดระวังนะคะก็ขอให้ชาวเมษได้โชคดีโชคลาภนะจากการที่ดาวราหูค่อนข้างมีกำลังเสถียรนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเชิงดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ